ยินดีต้อนรับสู่สมหวังสาขาท่าสะอ้าน สมหวังพาทัวร์จะไปที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย
ที่แรกเราก็จะพามาร้านอาหารเช้าเลียบชายฝั่งทะเลสงขลา บรรยากาศในร้านก็จะเป็นแบบชิลๆ นั่งกินไปดื่มด่ำบรรยากาศที่ร่มรื่น มีเมนูอาหารให้เลือกมากมาย ใครสนใจก็ลองมาชิมกันได้นะคะ
วัดเขาเก้าแสนหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดเก้าเส้ง บนยอดเขามีก้อนหินขนาดใหญ่อยู่ลูกหนึ่ง เรียกว่าหัวในแรง ผู้คนที่ได้มาเที่ยวสามารถเข้ามากราบไหว้และขอพรหัวในแรงได้เพื่อเป็นสิริมงคล
เดี๋ยวน้องเฟิร์นกับน้องเบลจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของวัดเก้าแสนหรือที่เรียกอีกอย่างว่าวัดเก้าเซ้งกันนะคะ มองจากข้างบนเราก็จะเห็นน้ำทะเลสีสันสวยงาม อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะมองเห็นเกาะหนูเกาะแมวได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ร้านที่เราจะพาไปทานกันวันนี้ นั่นก็คือร้านเกียรติฟ้างโกยาว ซึ่งเป็นร้านข้าวสตูเจ้าแรกในสงขลา เปิดให้บริการมา 80 กว่าปี ซึ่งข้าวสตูเกียรติฟ้างนั้น เป็นอาหารที่ผสมผสาน 4 ชนชาติ ได้แก่อังกฤษ อินโดนีเซีย จีน ไทย มีการปรับปรุงสูตรให้มีรสชาติเฉพาะตัว โดยใช้กะทิแทนเนย มีเมนูให้เลือกทั้งสตูหมู สตูไก่ เครื่องใน ตัวสตูตุ๋น 3 ชั่วโมง น้ำซุปหอมมากๆค่ะ รสกลมกล่อม เวลาทานจะทานคู่กับน้ำจิ้ม ที่ใส่กระเทียมกับพริก รสเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆเผ็ดๆนิดๆ บอกคำเดียวว่าเลิศ และยังมีหมูแดงหมูกรอบที่กรอบนอก แทรกมันเนื้อนุ่มจิ้มกับน้ำจิ้ม ไฮไลท์เด็ด คือซาลาเปาลูก big size ไส้หมูไข่ต้ม
ศาลหลักเมือง ชาวสงขลาเรียกว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ตั้งอยู่ที่ถนนนางงาม เป็นโบราณสถานสมัยรัตนโกสินทร์ ลักษณะเป็นศาลเจ้าแบบก๋งจีน สร้างสมัยพระยาวิเชียรคีรี เป็นผู้สำเร็จราชการเมืองสงขลาภายในศาลเป็นที่ประดิษฐานหลักเมืองทำด้วยไม้ชัยพฤกษ์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้เป็นประจำเมือง หลักเมืองนี้ทำพิธีฝังเมื่อวันที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2385
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแห่งนี้ก็ยังมีการไหว้ขอพรศาลเจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ผู้ที่มาสักการะบูชา ไม่ว่าจะเป็นการไหว้สักการะบูชา หรือการเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อให้ชีวิตของเราราบรื่นนั่นเองนะคะ
โรงสีแดง หาบโฮหิน เป็นภาษาฮกเกี้ยน หมายถึง สามัคคีกลมเกลียว และเจริญรุ่งเรือง โรงสีแดง เป็นคลังเก็บเวชภัณฑ์ หลังสงครามได้เลิกกิจการโรงสีข้าว เปลี่ยนเป็นโกดังเก็บยางพาราเพื่อส่งออก และท่าเทียบเรือประมง ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของภาคีคนรักสงขลาสมาคม และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้ผู้คนได้มาถ่ายรูปกัน ย่านเมืองเก่าอยู่บริเวณถนนนางงาม นครใน นครนอก เป็นถนนเล็กๆ ตึกและบ้านเรือน ร้านค้าในละแวกนี้ สร้างตามสถาปัตยกรรมแบบจีนปนยุโรป มีลวดลายปูนปั้นประดับที่กรอบหน้าต่าง และหัวเสาสวยงาม นอกจากนี้บริเวณนี้ยังเป็นแหล่งย่านอาหารพื้นเมืองของสงขลา เช่นก๋วยเตี๋ยวสงขลา เต้าคั่ว ขนมกระบอก เป็นต้น ใครที่เป็นสายถ่ายรูปต้องห้ามพลาดนะคะ นิรวานคาเฟ่ จิบกาแฟ และวิวสวย at เขาน้อย กับบรรยากาศสุดชิล มุมถ่ายรูปสวยๆ ใครที่ชอบถ่ายรูปไม่ควรพลาดนะจ๊ะ วิวดีมากๆ สามารถมองเห็นเมืองสงขลาและทะเลได้แบบ 360 องศากันเลย
สะดวกกับสมหวังเงินสั่งได้สาขาท่าสะอ้าน เดินทางสะดวกถามไถ่สะดวก แล้วยังได้เงินไปใช้แบบสะดวกสะดวก ร้อนเงิน เรื่องเล็กแค่แวะมาสมหวังเงินสั่งได้สาขาท่าสะอ้าน